ใบเงินใบทองย่า
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าอชิกกอกนะคะ
ใบเงินใบทอง
ได้รถประจำตำแหน่งแล้วนะคะแอดแอน น้องใบเงินใบทอง
ใช่ค่ะ โอ้เอามาเหลี่ยมเลยวันนี้
อ๋อ เยี่ยมเลย
<laughs>
อ๋ออันนี้ถ่ายคลิปแมบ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 
ใช่โทรศัพท์นี่แหละที่ว่าจะเอาไปซ่อมระยะ
อ๋อแมบแมบนี่บอก
นี่แหละแมบเนี่ย อันนี้ตอนแรกมันดำดิอันนี้มันหายดำไปแล้วแต่มันแปบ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 เพราะว่ามันสะเทือน
อ๋อ
มันเรียกวันที่มันตกนะ
อ๋อวันที่มันตก
มีตกปุ๊บมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ นี่แหละจะต้องเอาไปซ่อม
ตามเวลาไข
ตามอายุไข
ตามอายุไข
โอ้เดี๋ยวว่าจะไปหาซื้อ ที่ขัดเงามาให้เขาด้วยนะนี่
บ่
นะเดี๋ยวไปซื้อที่ขัดเงาให้เขาด้วยเนาะ
อ๋อขัดเงาแล้วก็ต้องใส่กระจก
ซื้อเว็บขัดเงาอะนะ
ไม่แล้วก็ซื้อกระจกหน้า
ไม่ลุงแกถอดออก
บ่
แกถอดออกก่อนเพราะว่าแกขับมาจากวังเยี่ยมมันมีหลุม
อ๋อ
แกกลัวกระจกมันจะแตก แกก็เลยถอดกระจกออก
อ๋อ อ่ะไปเราไป ดูด้านหน้าต่อนะคะ ไปค่ะท่านผู้ชม เราตื่นเช้ามานะคะแต่ละคนนะคะก็ ทำภารกิจนะคะ ของใครของมันเนาะนะคะเดี๋ยวย่าก็จะพา แวบดูนะคะ เห็ด นะคะหน้าบ้านน้องเมย์นะคะ
สวยแล้วใบเงินใบทอง
โอ้ไม่ออกค่ะพี่น้องบ่ออก นะคะไม่เห็นนะคะ วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ฝนจะมาแล้ว ย่าก็ไม่ได้มานานแล้วนะคะหลายวันแล้วที่ไม่ได้แวบมาตรงนี้นะคะ หลังตั้งแต่ ทำบุญเนาะเสร็จนะคะ ก็ไม่ได้แวบมานะคะวันนี้ก็จะแวบมาแล้วนะคะมาดู นะคะเก็บ ตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวย่าจะยกไปไว้ที่โดมเนาะ อ๋อ ทำความสะอาดก่อนนะคะ เรามาทำความสะอาดกันนะคะ FC ก่อนฝนมานะคะ ก่อนฝนมาทำความสะอาดก่อน ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ย่าอาชิกกอกด้วยนะคะ ฝาก ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ย่าด้วยนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ ดูอย่างน้อยก็ถึง4 นาทีด้วยนะคะ FC ทุกท่านนะคะ ค่ะก็ขอ เป็นกำลังใจให้ย่านะคะสัก5 นาทีนะคะ อยู่ในช่องย่าด้วยนะคะ อ่ะ แล้วก็ไปทำความสะอาดต่อนะคะ ต่อไปก็จะถูนะคะ ถูบ้านนะคะ ว่าฝุ่นมันเข้าเยอะมากนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ